สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไก่น้อยค่ะ วันนี้เราจะมากินยำขนมจีนแล้วก็คุณสามีทำ Currywurst นะคะเพื่อนๆ
Scharf?
Currywurst อาหารเยอรมันให้กินค่ะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายค่ะเพื่อนๆ
Ganz schön scharf.
<laughs>
Scheiße.
เสียช้าเหรอ
Ja.
เผ็ดมากเลยเหรอ
บ่ปานเลยแต่ก็เผ็ดสำหรับหลาเลย
ตัวเองทำเองนะคะ
Also nicht übertrieben. Oh, so scharf. Sehr scharf, ne, oder? Oder nur ein bisschen?
Scharf.
Oh. Junge, Junge, Junge.
ไก่น้อยยำขนมจีนใส่ใส่กุ้งนะคะเพื่อนๆ
Muss beeilen, gleich alle.
อืมอืมชิมดูสิ
Mit Soße.
อืม
Nicht? Nicht scharf. Scharf, ne? Drei Löffel von dem Chili drin.
อร่อยมากค่ะเพื่อนแซ่บ
Mit Soße richtig. Nicht.
อาหารเยอรมันตำกับอาหารอีสานค่ะเพื่อนๆไม่รู้จะกินอันไหนกว่าอร่อยไหมคะอืมกลับมากินข้าวเย็นกันแล้วนะคะทั้งแม่ทั้งลูกนะคะอยู่ในช่วงลดน้ำหนักนะคะพอพ่อมาก็จัดทั้งแม่ทั้งลูกเลย
Oh, ist das scharf.
เขาบอกว่าผักอันนี้ต้านมะเร็งอร่อย
War kein Brokkoli.
แซ่บดึก
Ja.
วีเบอร์ดิน
Ja.
อร่อยค่ะ Currywurst สามีทำ ไก่น้อยชอบทาน Currywurst ก็นับว่ามันอร่อยดี หนูจะกินซอสพริกหนูก็ไปเอาซอสพริกมากินนะลูกมายองเนสอ่ะกับไอ้เฟรนช์ฟรายอ่ะ
Hä?
อืมป้า It's not too
Vollmilch?
ไวนิก
Na ja, ich habe ja gesagt.
กินผักเยอะๆค่ะเพื่อน
Was?
เดี๋ยวมุสบิ๊กวิตามิน
Dann darfst du auch keine Pommes essen. Du nicht.
Später.
Du hast keine Vitamine. Gut.
อืมมีน้ำโค้กไหมคะคนงาม บ่มี อืมเอาแช่หน่อยลูกแช่ตู้หน่อยน้ำโค้กแม่ซื้อมา
Mhm.
อาหารฝรั่งผสมอาหารอีสานค่ะเพื่อนๆ ฟู้ดฝรั่งอุ่นฟู้ดอีสาน
Mhm.
สู่ซัมเมน น้ำแข็งอยู่ห้องใต้ดินมีอยู่นะ กินอะไรก็ไม่สู้ปลาร้าบ้านเราเพื่อนๆ กินปลาร้าแล้วมีแรง มีแรงนวด Ich habe gesagt,
Mhm.
eat fish sauce später, ich habe powerful massage.
Mhm. Für mich Massage, ja.
<laughs> Nicht.
Warum nicht?
Nur Kunden.
Oh, die Soße ist scharf. Willst du noch?
Ja, was lange mit mir.
Was?
Gib mir หนึ่งอย่าง
Na, ich, das esse ich auch. Noch eine Wurst.
Nein. Schatz. Ich bin satt.
Oh, zu scharf. Ja, bist satt?
อิ่ม โอเคค่ะเพื่อนๆ น้ำมูกไหลค่ะ ไก่น้อยขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ไก่น้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ.